เพิ่งฉีดเมื่อวานครับ ตายจริงค่ะลูกค้า ขอบคุณรีวิวมากเลยค่ะ ขวดนี้เลยค่ะ อินมาจากหวีทองนะคะหนอนหนังเหนียวหนอนดื้อยาหนอนตายยากนะคะลูกค้าได้หมดทุกหนอนเลยค่ะ เป็นยาหนอน2กลุ่มบวกในขวดเดียวเลยค่ะ กลุ่ม 22A บวกกลุ่ม 6 นะคะ ชื่อสารสามัญว่าอีมาเมกตินค่ะ บวกกับอินด็อกซาคาบค่ะลูกค้าออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะ ทั้งกินตายแล้วก็ถูกตัวตายเลยค่ะ คูณ 2 ไปเลยค่ะลูกค้าหนอนดื้อยาเนี่ยใช้ได้ดีมากๆค่ะ ทั้งหนอนเจาะดอกเจาะผลชอนใบม้วนใบใยผักกระทู้ข้าวโพดค่ะลูกค้า ได้หมดทุกหนอนเลยค่ะหนอนกอก็ใช้ได้ค่ะลูกค้าค่ะจัดการได้หมดทุกหนอนเลยค่ะขวดนี้นะคะนะพร้อมส่งทั้ง2ขนาดเลยค่ะลูกค้า ทั้งขนาด 100 ซีซีแล้วก็ 250 ซีซีค่ะ เป็นยาเย็นนะคะลูกค้านะฉีดผ่าดอกได้ค่ะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ ทุกคืนแล้วก็ทุกช่วงนะคะ อัตราใช้นะคะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะนะของเข้าแล้วค่ะ กดได้เลยค่ะ